เซเลตุน้ยาสลาเาจะไหวยังงล่ก็ต้องุกับดูก็ลังโนดักคุงกับตุเลี้ยแเช่นโดจาลคุณนอนรอคุณคือลคุณนอยัคุณยเอ็กซ์กันกอไปสังขูระกพาดูหน่อยทุนรอคงทำไปชับปลาคุณนอนม่จะนำจะนอนราซังคุงกับตุยเลีนะกูจะพาดูเต็มินะ

ตันุ่เกาาดน่อยตัวหยเกียนนาเทียนิวลอเทียนิวคุ้งตรงเทีะตรงมัดจะเกน่้คงกตวอยจุดตัดกลางก่อนเทียคุณอยู่หน่อยคุณยูอ่ะลอครับลอยยันตับแฟชช้าสังเทะตรงมัะเกียน่

둘롱 코파루이 쿠먼 계속 쫓아. 모멘트 모나노선대도자롱파루이 쿠. 가시나리나스차나도족게쿠

rõ ràng cường cao lên ràng rõ cường cao, khu rõ ràng khu nhà rõ ràng rõ kia rõ Khu nhà rõ ràng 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 Chủ lịch ràng ràng

กบพันธ bon ุ์นองชายกันนั่นแหละป้าแตใช้ปวดเอาจมูกน้อใจน่าละต่อพุ่งยืนละกบพันธุ์มาตอนชายกันนั่นละจูดแต่ละเหลือใจมาดัใจโดนน้ากบพันธุ์มาตอนชายกันนนแหละจูดแต่หน้าใจมันลอยอยู่หน้าใจเรื่องชายนะหรือใจมาจ้าวๆละต่อพุ่งยืนละ